สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องกราฟนะครับ วันนี้วันที่ 27 นะครับ เมษายนปี 2022 SET Index นะครับ วันนี้ลบลงมา 7 จุดนะครับ ปิดที่ระดับ 1661 นะครับ ก็ปิดต่ำกว่าระดับ 1665 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการยืนยันทิศทางรอบการพักตัวสำหรับตัว SET Index ในรอบนี้นะครับ ก็ทิศทางเนี่ยในระยะสั้นนะครับ ต้องบอกว่าภาพระยะกลางดีกว่า ภาพระยะกลางอ่ะคือดูไม่ดีแล้วนะครับ เพราะว่าตัว SET Index เนี่ย ตบหลุด low แต่ว่าในสั้นๆเนี่ยผมเห็นสัญญาณนะครับ คือตัวเปอร์เซ็นต์ K เนี่ย Stochastic เนี่ยเข้าสู่ภาวะ Oversold นะครับ MACD เนี่ยลงอยู่แล้วนะครับ RSI ก็ยังหักหัวลง แต่ว่าตัวเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยเข้าสู่ภาวะ Oversold ดังนั้นเนี่ยถ้าไปดูซูมในภาพแบบรายชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ ก็มีโอกาสนะครับที่ว่าจะได้เห็นตัวดัชนี SET Index เนี่ย เด้งเด้งสั้นๆ เด้งสั้นๆขึ้นมานะครับ แต่ว่ามองว่าเป็นเพียงการเด้งสั้นๆ เท่านั้นนะครับ เพราะว่า รอบหลักเนี่ยมันหลุด low ลงมาแล้ว อาจจะเป็นการเด้งแล้วก็เด้งรอบเนี่ยอาจจะยังไม่น่าผ่าน 1690 นะครับ เพราะว่าถ้าผ่าน 1690 มันจะไม่ใช่ภาพการพักตัวนะครับ เนี่ยครับมองว่าน่าจะเด้งประมาณแถวเนี้ยครับ น่าจะแถว 1670 1680 เต็มที่นะครับ คือการเด้งของ SET Index ถ้าตามรอบนะ ว่าไปตามรอบ นะครับ ก็ SET Index ตอนนี้เนี่ยภาพหลักระยะกลาง เดี๋ยวก่อนว่าไปตามเทรนด์นะครับ ระยะกลางลงนะครับ ภาพใหญ่เนี่ยยังเป็นขึ้นอยู่ ภาพใหญ่ถอยซูม ภาพใหญ่เนี่ยยังเป็นขึ้นอยู่ ส่วนระยะสั้นเนี่ยลงเช่นเดียวกัน แต่ว่าระยะสั้นลงพร้อมกับ oversold ดังนั้นเนี่ยอาจจะได้เห็นการเด้งในรอบสั้น แต่ว่ายังคลุมด้วยระยะกลางที่มันเป็นการพักตัวอยู่นะครับ มาดูในส่วนของ Top Most Active นะครับ Top Most Active วันนี้ มี SCB SCB นี่เพิ่งเข้าเทรด วันแรกIVL แล้วกัน IVL IVL ตอนนี้หลุดกรอบสี่เหลี่ยมลงมานะครับ อย่างนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลุดพร้อมกับเปิด gap ด้วยนะ ถ้าวัดไปตามรอบเนี่ยจะเป็น double top ที่ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ double top ถ้าวัดไปตามรอบการลง จะได้ที่ 42 บาท ใกล้เกือบแตะนะครับ 12 บาท 12 บาทนี่ วันนี้เกือบแตะเลยทีเดียวนะครับ 12 บาทนี่เป็นจุด low เดิมด้วย ดังนั้นตรงนี้มีเป็นระดับที่มีนัยสำคัญนะครับ IVL เนี่ยจะมีแนวรับสำคัญอยู่ 2 แนวคือ 42 นะครับ ตรงนี้ ที่ 1 แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ 39.5 ก็จับจังหวะการเทรดกันดีๆกันแล้วกันนะครับสำหรับตัว IVL ย่อตัวลงมาผมมองว่า ซื้อได้นะครับเป็นจังหวะนะครับเป็นจังหวะเข้าซื้อที่ดีนะครับ มาดูหุ้นสแกนของเราวันนี้ break out ไม่มีมีค่อนข้างน้อยนะ เพราะว่า ตลาดพักตัวลงมา Dip on Trend จะมีเยอะหน่อยนะครับ ก็ break out ทาคุนิ TIPH นะครับCurry นะครับ Dip on Trend BAM BLA กันกุล Next Set นี่เต็มไปด้วย Set นะครับ ธนา Tisco UPA OSO IRPC Macro PTGC Panic Sell ไม่มีนะครับ Volume Spike IVL แล้วก็ SCB นะครับ Breakout ผมขอดู Curry ตัวเดียวนะครับ ดู Tip Holding ด้วยดีกว่า ทิพยะ Group Holding เนี่ยครับ ตัวนี้เหมือนจะกลับตัวเลยนะ ขึ้นมายืน 60 บาท กลับตัวครับ เป็นสัญญาณการกลับตัว แท่งเทียนเป็นเขียว 3 แท่งติดต่อกันนี่เขาเรียกว่า Three White Soldier นะครับ เป็นสัญญาณบวกนะ MACD ตัด ก็เหมือนจะกลับตัวครับ กลับตัวเข้าสู่รอบการขึ้นใหม่นะครับ จบรอบพักตัวแล้ว ล่าสุดเนี่ยเข้าสู่รอบการฟื้นตัวแล้วนะครับ ถามว่าฟื้นตัวเท่าไหร่รอบนี้ก็ 6675 นะครับ 72.75 นะครับ Kerry นะครับ Kerry เนี่ยผม ไม่รู้เป็นอะไรนะ ชอบนะตัวนี้ก็คือแบบ มันก่อนหน้าเนี่ยไม่ชอบมันมานานมากแล้วบอกยังไงก็เป็นขาลงยังไงก็เป็นขาลง แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เคยพูดไปรอบหนึ่งแล้วครับสำหรับตัวเคอรี่ว่าทำไมมันถึงเป็นการกลับตัวนะครับ Double Bottom Divergence Three White Soldier นะครับ Breakout แล้วก็เช็ค Volume เนี่ยครับ มาพร้อม Volume Breakout พร้อม Volume หลาย ๆ องค์ประกอบผมมองว่า เคอรี่มีโอกาสกลับตัวแบบในรอบใหญ่เลยนะ ในรอบใหญ่เลยนะ จุดที่เข้าซื้อเนี่ย คือใครเข้าตรงนี้ยังพอทันนะครับ จริง ๆ จุดเข้าซื้อมันคือ 23.5 นะ ตอนนี้มันขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ เทียบ risk reward กันดีๆ เอาละกันนะครับสำหรับตัว Kerry Dip on Trend เยอะนะครับ ขอเลือกเป็นตัวๆแล้วกัน แบมกันกุลทิสโก้ แบมนะครับ ในแบมเข้ามา ไม่ควรหลุดแล้วนะ ตรงเนี้ย 19.6 นะครับ ไม่ควรหลุดเลยนะ เก็งกำไรได้ครับ หลุดก็แค่ stop ไปตรงนี้นะครับ กันกุล ก็เช่นเดียวกันเนี่ย แนวรับสำคัญเลยครับ 5.75 นะครับ ไม่ควรหลุด ทิสโก้นะครับ ทิสโก้วันนี้ก็ย่อลงมาแตะแนวรับนะ 99 บาท ทิสโก้นี่ผมมองว่าก็ น่าซื้อเช่นเดียวกันนะครับ ก็หาจังหวะในการเข้าซื้อกันละกันนะครับสำหรับตัวทิสโก้ย่อลงมารับได้นะครับ โอโซ IRPC Macro PTGC IRPC ยังไม่ดีครับ ยังไม่ดี สำหรับตัว IRPC นะครับ แต่ว่ามันมาย้ำตรงนี้ ตรงนี้นี่แบบ เดี๋ยวดู volume profile ตรงนี้นี่น่าสนใจนะครับ เหมือน เป็นจังหวะที่แบบอย่างเงี้ย ถ้าใครเล่นนะ เนี่ยครับ downside ต่ำตั้ง stop loss กันดีๆครับ เพราะว่าถ้าหลุดตรงเนี้ยโล่งแล้วครับ ด้านล่างมันโล่งไม่สวยแล้ว แต่ว่ามันลงมาแตะแนวรับสุดท้ายแล้วนะครับ stop loss ให้ตรงนี้แล้วกัน เนี่ยครับ ใครจะเล่นแบบสะสมเล่นรอบถือยาวอะไรเงี้ย ก็ให้พิจารณาโซนแถวเนี้ยนะครับ ก็ไปดูปัจจัยพื้นฐานอะไรประกอบกันด้วยว่ามันเหมาะสมไหมสำหรับตัว IRPC เพราะว่าเทรนด์เนี่ยเป็นขาลงอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้สำหรับตัว IRPC PTGC ล่ะ หา bottom เช่นเดียวกันครับ ยังหา bottom อยู่ มี divergence แต่ยังไม่ confirm ดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงการพักตัวยังมีอยู่ครับ มีโอกาสทำ low ใหม่นะครับ อีกตัวหนึ่งแมคโครแมคโครหา bottom เช่นเดียวกันนะแมคโครเนี่ยครับ ไปรอดูแถวโซนนี้เลยครับ ถ้าภาพมันอย่างนี้นะ36บวกลบ นิดหน่อยครับ 35 36 เนี่ย ผมว่าโซนเนี้ยมีลุ้นเด้งนะแมคโครก็ divergence เหมือนกันนะ แต่ยังไม่ confirm เหมือนกัน ก็ไอ้พวกเนี้ย downside มันจำกัด แต่ว่าเทรนด์มันเป็นขาลงไงครับ ถ้าจะเล่น reversal trading เนี่ย ที่ผมเอา oversold เข้ามาเนี่ย ก็เพราะว่าจะเล่น reversal trading แหละนะครับ ก็คือแบบเล่นแบบจุดกลับตัวก็ แต่ว่าจุดกลับตัวเนี่ยมันเล่นยากต้องอาศัยหลายองค์ประกอบพร้อมกัน แต่ว่าตอนนี้ยังต้องรอดูอยู่ว่าโอเคมัน oversold อยู่นะ แต่ว่าเทรนด์เนี่ยมันยังเป็นลักษณะการหาฐานใหม่นะครับ รอดูมันตั้งฐานนะครับ ว่ามันตั้งได้ตรงไหนนะครับ ว่าเกิด divergence และรอตั้งฐานให้เสร็จเรียบร้อย รอสัญญาณการ confirm รอการกลับตัว เหมือนคล้ายๆเคอรี่อะครับ คือแบบถ้าว่าไปตามภาพเนี่ยเคอรี่เนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยพวกตอนเนี้ยมันก็ oversold ใช่ไหมครับ oversold ผมปิดกันเนี่ยครับ มัน oversold ตั้งแต่แถวเนี้ยแล้ว นี่ก็ oversold แล้ว oversold มันจะกลับตัวจริงๆเนี่ยมันอยู่แถวเนี้ยดังนั้นต้องรอสัญญาณครับ รอสัญญาณการกลับตัวนะครับสำหรับ 3 ตัวนี้ครับ IRPC Makro PTGC Volume Spike IVL SCB IVL ดูไปแล้วนะครับ ส่วน SCB วันนี้มันดูไม่ได้นะ มันเป็นแท่งเดียวลงมาเนี่ย อ๋อ TradingView นี่ปรับกราฟให้แล้วนะ เนี่ยครับ มันแท่งแบบ ต้องรอเดี๋ยวผมขอดูแบบ ราย60นาที ถ้าราย60นาทีเนี่ยยังพักตัวอยู่ คือถ้าดูรายวันนี้แบบโอ้โหมันไม่มีในตำราครับ pattern นี้ นะครับ ติดแนวต้าน ตรงนี้ไหม11121.5 ตรงเนี้ย121นะครับ แต่ว่าดู60นาทีแล้ว มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า บางคนเขาเรียกว่าเป็นบล็อกอะครับบล็อกแบบ block trade อะแบบเป็นกล่องลงมาลงมาลงมาอย่างเงี้ย นะครับ คือก็แบบยังพักตัวอยู่นะครับ จนกว่าจะเกิด กล่องที่แบบเป็นบวก แต่ว่ากล่องนี้ยังเป็นลักษณะลบอยู่ก็ยังมองว่า ยังเป็นลบอยู่นะครับ สั้นๆนะ อันนี้ภาพสั้นๆ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัวห้องกราฟของเรานะครับ SET Index ก็ สั้นๆผมลุ้นเด้ง แต่ว่ารอบหลักเนี่ยยังมองว่าเด้งเราลงต่อนะครับ คือแบบเด้งอาจจะ sideway down ครับ คือภาพจะประมาณเนี่ยผมเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะ ว่าถ้าที่ผมคิดที่ผมประเมินนะครับ SET Index รอบเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ย เด้งปุ๊บแล้วก็ลงอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ถ้าภาพอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ไปก่อน เนี่ยมันมี Ghost Feed นะ ผมลองดูดิ ลองใช้งาน ประมาณเนี้ยอ้าวทำไมไม่ขึ้นแล้ว ช่างมัน ไม่เป็นไรครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ